เปิดงานการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนและข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปี 2556 กลุ่มที่ 2 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านประธาน สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กลุ่มที่2ท่านประธานจังหวัด ผู้แทนสมาชิกทั้ง9จังหวัดและศูนย์ศึกษา และเพื่อนสมาชิก ที่รักทุกคนนะครับทั้ง ข้าราชการที่เป็นข้าราชการบำนาญนะครับและก็เป็นข้าราชการอยู่นะครับวันนี้เราได้มาพบปะ กันที่ ศูนย์ศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนกับที่เราได้รำลึกถึงว่าครั้งหนึ่งเราเคยใช้ศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนแห่งนี้แต่ก่อนเขาเรียกว่าศูนย์การจัดกิจกรรมนะครับปีนี้รู้สึกว่าพวกเรามีความพร้อมดีใจแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ อย่าลืมนะครับในเรื่องของสหกรณ์ออมทรัพย์ของกรมเรานะเรามีสมาชิก นะครับเพียง 8,449 คนนะครับ449 นะครับ 449 ครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับเรายังมีสมาชิกสมทบมีสมาชิกอื่นๆอีกมากนะครับในปีนี้ เรามีสีสันนะครับสีสันมากกว่าปีก่อนๆนะครับ แม้ว่าการสนุกสนานเรื่องของการประกวดแดนซ์นะครับในวันนี้เป็นเพียงแต่ว่าเราจะมาร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างความสมานสามัคคีกัน นะครับในปัจจุบันนี้นะครับยิ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่ร้อนแรงที่สุดในทั่วประเทศไทยแต่ของเราก็ร้อนแรงในเรื่องของความสามัคคีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจของพวกเรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับสหกรณ์ของเราถึงอยู่ได้เพราะฉะนั้นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับในวันนี้กิจกรรมวันนี้
ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็คงทุกเต็นท์นะครับเดินเข้าออกได้นะครับ ทั้งหมด11เต็นท์นะครับท่านอยากจะกินอะไรท่านก็ไปหาเพื่อนหาฝูงได้นะครับทุกเต็นท์ยินดีต้อนรับนะครับเราไม่แบ่งพรรคไม่แบ่งพวกเพียงแต่เราตั้งเต็นท์ให้บอกให้รู้ว่าจุดรวมพลของแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรนะครับในฐานะ ลำปางนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยนะครับพวกเรายินดีต้อนรับนะครับมีเสบียงมีอาหารอยู่ข้างหลังเยอะแยะนะครับยินดีต้อนรับนะ
2 3 4 1 2 3 4 ยังขาแถมขวา เอายืมมือก่อนกันเลย เอามาตรงๆนะครับ ลำบากมันที่สุดเอาคนนักกีฬาฟังนะครับ กีฬา ทั้ง10 เกมจะมาเข้าแถวตอน 10 คนนะครับ นะครับฟังให้ดี การแข่งขันวิ่งเปรี้ยว เขาจะนอนเขาใต้ผ้าตั้งหลังกันนะครับว่าทำไมเขาไหนใส่เขา เอามาตั้งหลังครับกติกามีว่าได้ยินเสียงนกหวีดปั๊บ นักหนึ่งให้สวมเกงในไว้นะ ให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ใส่เกงขานะสวมไม่เรียบร้อยแล้ววิ่งไปที่เก้าอี้ด้านหน้าอ้อมกลับมาเปลี่ยนให้กับคนที่สอง นะครับ คนที่หนึ่ง มาถึงแล้ว นักกีฬาครับขับวิ่งไปมาแล้ว เพราะฉะนั้นผู้สูงวัยให้อยู่คนสุดท้ายที่วิ่งคนเดียว นะครับคนสุดท้าย พอไปถึงเส้นปุ๊บก็จะจับที่เหลือรอบแรก โอเคไหมครับ โอเคไหมครับกรุณาเอาเตียวในพาดไว้ที่พนักเก้าอี้ ทาง บางตัวก็สีฟ้า ตัวก็สีแดง ทางตัวก็สีชมพูแล้วก็สีที่ปักมานี่จ่ามันจมเล็บครับคนที่สามผ่านแล้วคนที่สี่ โอ้โหสีชมพูมาแรง สีชมพูมาแรง เฮ้ยจากก็จะไปแล้วนั่งเลยครับเนี่ย เราจะพอไผ่บังวิทคนใดบังวิทนั่งแสดงว่ามันได้วิท เอาละครับ หนีละก็ใส่แล้วเนอะ ว่าไปวิ่งไปนั่นนะ เอาที่เหลือเข้าแถว ที่วิ่งแล้วไปนั่งเด้อถ้าบ่นั่งก้านนะ เอาใส่หัว ไปเปีย โอ้โห ต่อสู้กันด้วยความทรหดอดทนวันนี้ล่ะ ที่ไหนล่ะ คนที่เจ็ดไปละคนที่แปดไปละ โอ้โห ใครเป็นใครบอกว่าเน่ ใครเป็นบอกว่าเน่ผู้อาวุโสคนสุดท้าย ให้ดี กรรมการเตรียม นี้เรา โอ้ยสีชมพู40 เมตร ผู้เหลือกี่คน สองสอง เอ้าสีชมพู จะเจอแมงสีแดง โอ้ สีชมพูไปแล้วนั่งเลยครับนั่งเลย นั่งที่เก้าอี้เลย นั่งที่เก้าอี้เลยคนที่ได้นั่งเก้าอี้เลย คนที่ได้นั่งเก้าอี้เลยครับที่หนึ่งมาแล้ว โอ้โหผมอดทนขนาดนี้ ที่สี่นั่น ที่ห้ามาแล้ว และทีมว่าผม สีม่วง นครน่าน และ แม่ฮ่องสอน เปิดไว้ดอยกล่องหมูไปตะวานี่เนาะ อ๋อทีมลำปางอีก4 คนครับลำปางอีก4 คน ลำปางสู้มาสู้
เอาหาช่วงสกายมาเต้นแล้วกำลังถ่ายวิดีโออยู่
ลำปางมาอีกเท่าไหร่ 1 2 3เจ็ดแล้วแล้ว ไปเที่ยวไหนต้องปีนมาได้หรอ
นี่เป็นวิดีโอนะครับนี่กองเชียร์จังหวัดพะเยาสู้ๆนะครับ
มาออกมาหมดเนอะ เดี๋ยวดูก่อนใครยังไม่ได้วิ่ง
สู้ๆไม่ถอยวันนี้ต้องชนะเลิศ
กรรมการดูกันว่าใครยังไม่ได้หล่นมานั่งห้องนี้ก็
อันนี้กองเชียร์พะเยาครับเราสู้ไม่ถอยสู้
ไม่มีแล้วครับไม่มี ไปปะโทปะโท อ๋อ
สู้วันนี้ต้องชนะเลิศ
เอาโห เอาเร็ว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  ใกล้จะแผลแล้วเร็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 ว โอ้ย โอ้ย มาตายละจอตา อ้าว นั่งแล้วหนึ่งนั่งแล้วหนึ่งนั่งแล้วหนึ่ง เอายืนเข้าแถวให้ตัวกันกองเชียร์อยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นว่าฮือร้ายนี่มันได้นะ disqualify นะ
กลุ่มที่2ในวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ